สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้กับ SKI_KTH นะวันนั้นนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty กัน
พอ ที่โมบายแล้ว
<laughs> จากที่ผมไม่ได้เล่นมาเป็นระยะเวลานานชิบหายเลยนะครับผม
มาเริ่มแล้ว เริ่มไอ้เหี้ย
เริ่มแล้วดิ อ๋อ ก็จะมาเล่นกับก๊อฟนะครับผม
ครับมาเล่นเหยียดเกมแบบสี่คนว่ะกับจัดสมบูรณ์และยึดจุดเราอยู่ด้วยกันว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมา
ดูดิ ดูฝ่ายตรงข้ามดิออน
ไอ้เหี้ยประเด็นคือ
ปืนสุ่มปะ
ปืนสุ่มด้วย มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงเห็นสีเหลืองฝั่งตรงข้ามอ่ะกูเห็นอยู่มันนั่งในจอ
ไม่เห็นวะ
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านข้ามมึงอ่ะด้านขวามึงอ่ะ ไปไปเฮ้ยเจอคนเจอคน
แล้วกูก็เจอ
ยิงยิง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง ตายสองเรียบร้อย
สวย ได้แล้วผมท่านผู้ชม
เฮ้ย
ได้ 1-0 แล้ว 1-0 แล้ว
เราเป็นทีมไงทีมเวิร์กเราเป็นทีมเวิร์กเราเป็นทีมเวิร์ก
อ๋อลืมระบบอ่ะ
มึงไปทางไหน ไปทางไหนมึงไปทางไหนไปทางซ้ายแล้วกันไปทางขวาเลย
กู ไปทางขวา
เดี๋ยวเจอคนเจอคน
เฮ้ยกูเจอ
กูยิงขวาได้ไหม ที่มันมาทางกูอ่ะ
มันใกล้ตายแล้วก๊อฟมันใกล้ตายแล้วเอ้ยมึงตายแล้วเหรอ
ตาย
เดี๋ยวกูอยู่
โอ้โห ยิงอะไรเนี่ย ระวังระวัง มาอยู่ตู้คอนเทนเนอร์หย่อนระเบิดไปหย่อนระเบิดไป
ไม่ต้องหรอก ยิงแม่งเลย
นั่นไง
เอานะ
ด้านขวาด้านขวา
ไม่ต้องระเบิดหรอกไอ้น้องปืนเลย
เอ้
ไอ้เชี่ย M16 ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
RPG อ่ะ เฮ้ยมึงดูปืนกูดิ
แต่ว่าไอ้เชี่ยบาซูก้ากูก็มี เฮ้ย
ระวังคนนะ มีไหม
เรียบร้อย
ไหว เฮ้ยโอ้โหชนะขาดร้อยอ่ะ
ชนะ 3-0 อ่ะชนะ 3-0 นะครับไม่อยากจะโม้
เห็นนะ เห็น บาซูก้าไหม
เนี่ยกูก็มี <laughs> กูก็มี
ยิงไปพร้อมกัน
ยิงแม่งเลยไหม
หา เจอละเจอละยิงแม่ง
ไหนวะ
ยิงเลยยิงเลย
อยู่ไหนวะ ไม่เห็น
ไป
เฮ้ยอยู่นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ว่า
เหมือนมายิงไก่อะไอ้เหี้ย
ชนะง่าย โอ้ยโอ้ยอันนี้มัน ไม่มีใช่ไหม
มันปาได้ป่าวว่าขวานอะ เอาไม่ได้ อุ้ยอุ้ยข้างหน้า
ขวานไปนั้นแล้ว
ตาย
ไป
อุ้ยกูหลบก่อน
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยอยู่นี่ ตายเรียบร้อย2
อ๋อ
คิว สุดท้ายว่ะเฮ้ย50ว่ะท่านผู้ชม
อันสุดท้ายฝั่งอยู่ฝั่งมัน
เฮ้ยเราต้องเอา60นะเว้ยก๊อฟ
เราเล่นจัด
เฮ้ยกูเจอแล้ว เรียบร้อย
ไอ
60
โอ้โห
โอ้โห easy ครับน้องๆไม่อยากจะโม้
ผมว่าตานี้มันง่ายไปอ่ะเราเริ่มตาใหม่กัน ดีดีกว่า
เออ
เอามาปิดงานเหรอเนี่ย
ง่ายเกิน
เออเราเล่นตามใหม่ดีกว่านะถ้างั้น
เออ ก๊อป MVP นะครับ
โหอยู่แล้วครับน้องๆทำไมกูเอ็มวะแม่มึงก็น่า
มึง โอเคกดแล้ว
นะ
มาอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม
แบบวางระเบิดนะผม
เป็น วางระเบิดนะ โอ้ชิบหายแล้วแบบนี้ จริงๆนะไม่ได้เล่นมานานมากนะ Call of Duty ในเกมเนี้ย A หรือ B
เคยเล่นแบบ
ไป A หรือ B
ไปไหนอ่ะ
กูว่าไป B
มึงอยู่ไหนอ๋อเจอละ
อยู่หน้ามึง
ไปบีเหรอ
เออ
อ๋อไป เดี๋ยวกูเฝ้าข้างบน เผื่อมีคนขึ้นมาไม่น่า
กูอยู่กับมึงเนี่ยแหละ
เจอละเจอละเจอละเจอ
เฮ้ยเจอ
ศัตรูเพียบเลย
<laughs>
ตาย
ตายก๊อประวังข้างหน้า
ตาย
ข้างหน้าระวังนะเว้ย
ตาย
สวย
โอ้3 คิวแบบง่ายๆน้องดู
โอ้ง่ายๆเลยว่ะ easy
ไม่ได้วางระเบิดเลยไม่ได้วางระเบิดเลย นิ่มๆอ่ะ
ไปอีกรอบหนึ่ง
มึงเห็นขวานในมือกูเปล่า ตามหัวมัน
เดี๋ยวหาคนใกล้ตายเดี๋ยวกูจะให้มึงไปจาม
เฮ้ย มาดิ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่นี่ ไอ้เหี้ยกำลังจะยิงเลยสัส ไอ้เหี้ยที่แย่งกู แต่เรามาเล่นลูกซองแทนนะครับ
เดี๋ยวคิว เออลูกซองแม่งโหดแต่มึงต้องมีฝีมือนะแบ
เอ
บผมเนี่ยโหดเกิน
อ มาเถอะ
ทำไมฝั่งโน้นมันแบบยิงแค่3-4ตัวเอง
ใช่ไหมทำไมมันดูน้อยยังวะ
ไอ้เชี่ยเยอะโอ้โหเรียบร้อยกูตาย
ตายหนึ่งอุ้ยเหี้ยกูเยอะสัตว์ สองสาม
โอ้ยได้เอ้ยสวยอีกคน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 
สี่เอ้ย สี่สี่ไหมสี่ไหม ไอ้เหี้ยดิ
ยิงยิง
เอ้ย ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้ว
มึงลองวางระเบิดบ้าง
เปลี่ยนว่ะ นะ
มึงลองวางระเบิดบ้าง
อย่าดีกว่า
เนี่ยระเบิดอยู่ข้างหน้า
กูไปวางก็ได้ มึงไปวางเลย
ไปเอแล้วกัน
ได้กูตามมึงไป
น่าจะ มันน่าจะเล่นไม่เป็นหรอก
กูก็ว่างั้นแหละ
เอากัน
ได้เดี๋ยวกูคุ้มกันให้อุ้ย
มาเป็นมา
ไม่น่ามาเลยไอ้โง่
เหลือไอ้คนเดียวอ่ะ
เอาชนะ
เรียบร้อย
วุ้อะไรวะก๊อฟทำไมเรามาเจอคนง่ายๆอย่างนี้วะ
โอ้ยอีกตาหนึ่งดีกว่าวะ
เออ
มันยังไม่ค่อยเนี่ยยังไม่ค่อยถึง
มันง่ายไปว่ะ
ดูคิวผมมาคิวเยอะสุดในเกม
คนที่สาม เราใกล้ๆกันว่ะก๊อฟ
ทำไมคนที่สองวะ
<laughs> ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยแต่มันมีโอ้โหคิว6มันคิว7อาจจะ
ปาด
เฮ้ยแมววางระเบิดอีกแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้ยแบบนี้
ฝั่งตรงข้ามเป็นบอทหรือเปล่าวะเนี่ย
กูว่าบอทแน่เลยวะไอ้เหี้ย
บอทใช่เพราะมึงเพิ่งกลับมาเล่นมั้ง
มัง
Defend the objectives.
ไป
They have the bomb.
เดินไปเรื่อยๆครับทุกคน
เกมนี้นะต้องเดินอย่างเดียวนะครับ หุย ปาดิเออสุด <laughs> ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงปาดอย่างเดียวเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นี่ก๊อฟ อยู่กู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 เนี่ยอยู่กู
ไหน
อยู่กูอยู่กู
ตายยังตาย
ยังเอาเหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตายยกตี้เลยสัส
เฮ้ยอย่างน้อยก็ชนะว่ะ
กูยิงไงสัตว์ตายยกตี้เลยเหี้ย
ตายยกตีเลย ฝั่งตายยกตีเลยโหดเกินใครวะ
โคตรเหี้ย
ใครวะเมื่อกี้
ใครแม่งปาระเบิดไว้สัตว์
ปาระเบิดได้บอกเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เท่
เฟี้ยวอ่ะ
เท่
อย่างเท่ครับน้องๆอย่างเท่เลยครับ
เอาอยู่ครับน้อง
อย่างเท่เลยครับน้องๆโคตรเท่เลย ไหนวะเฮ้ยฝั่งนู้น ไอสัตว์ปืนพกดิ ไม่ตายด้วยโอ้ยตายห่าแล้วกูยิงปืนพกภาษาอะไรเนี่ย หุ้ย ตายรัวๆว่ะ
มันอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อยู่กูอยู่กู
กับมึงเหรอ
เออยิงหัวแตกไปดิ วู้ ลูกซองนี่แหละกูว่าน่าจะ work สุด
มีดอะ work สุด
วิ่งไปจิ้ม วิ่งไปจิ้ม
เดี๋ยวนี้คุณติดการเล่นมีดมาก
มันวิ่งเร็วไงเหี้ยมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กได้อะ เฮ้ยขวา เออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยมึงวิ่งมีดว่ะ
มีคนปะ คน
เลยคนเลยสองคนเลยสองคน เหลือตัวเดียวละ
ฝั่งเราเนี่ย อยู่เอปะ
น่าจะ
มันบีจะมีเสียงมันบีจะมีเสียงปะท้าว่ะอยู่บีอยู่บีเจอแล้วเจอแล้ว
ป่าดมันเลย
ตาย
ไอ้ยังวิ่งป่าดทั้งแมปว่ะแบบโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวมึงดูกูตาเนี่ยแหละ กูจะป่าดให้หมด5 คนเลย
เอานะครับเอากำลังใจช่วยก๊อฟนะครับเราจะ support อยู่ข้างหลังนะครับ
ถามจริงมึงไม่เคยดูคลิปกูใช่ไหม
ไม่เคย
ถ้ามึงดูมึงจะไม่ตกใจเลยเว้ย
<laughs>
คือมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอ่ะ มีคนเหรอวะ
อยู่ไหนหมดวะ อุ้ยเหี้ย
ฝั่งเราก็ ยิงมาบี
เฮ้ยอยู่กู
มึงอยู่ไหน
เรียบร้อย
ร้อย ไอ้เหี้ย
วู้ ไอ้เหี้ยมันง่ายเกิน
ไอ้เหี้ยต้องทำ
มายิงไก่อะท่านผู้ชม ขออีกตาหนึ่ง
ลองในฝีมือก็ล่ะ
ขออีกตาหนึ่งดิ
ได้ โอ้โห โอ้ มึงยังไม่รู้ต้องดูช็อตที่กูปาด
เออ บินไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ สมควรแล้วท่านผู้ชมได้ที่หนึ่ง
เหี้ยเหรอ
เอามีดไปปาดนะครับท่านผู้ชม
คะแนนกูดิ ดูคะแนนกูดิ
ไอ้เหี้ยเป็นพันเลยสวัสด ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้สังหาร 13
13 คิว โอ้โห10 กว่าคิวไอ้เหี้ย
มาเริ่มเลย
มา
โอ้อันนี้
โหมดยิงธรรมดา
สังหารเยอะก็ได้เยอะเนี่ย
โอ้แมปเฮียนี่ไอ้สัสเกลียด สไนแม่งได้เปรียบแบบเนี้ย กูอ้อมดีกว่า
ตอนในด้านบนตัวนึง
แตกสไนเหรอ
ใครยิงวะใครสไนกู
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูตาย
โอ้ทำไมกูยิงไม่โดนวะ
เฮ้ยเพื่อนเล่นอยู่แล้วอ่ะตานี้ไม่น่าจะทำอะไรแล้วเราไม่น่าทำอะไรมากละ ชิวๆตอนนี้
โอ้โหแม่งติดเกาะ ยิงเกาะไม่เข้าเฮีย เกาะแตก ตายไป ตายไปสอง ข้างก็เข้าอ่ะ42 ต่อ 26ครับท่านผู้ชม
โอ้โหเหี้ยแม่งเป็นคนจริงนี่หว่า ตานี้น่าจะคนละ
อุ้ย
อ่ะ
มันสไนว่ะ
เออตาเนี้ยคนละทั้งนั้น
เราสไนมันสไนเราก็ต้องสไนบ้างนะผู้ชม
วิ่งหนี โอ้โห
เราจะไม่ยอม
แม่นด้วย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไงแล้วก็ชนะโอ้โหทำไปเล่นไหม ชนะแล้ว
อยู่แล้ว
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ตายอุ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
โหจะยิงไข่มันซะหน่อย
ไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ
<laughs> กูฆ่าไปนิดเดียวเองนี่
แทบไม่ได้ฆ่า แค่ตัวเดียวเลย
<laughs> ไอสัตว์เลย
เรามาตอนกลางเกมพอดี
ใช่ ป๊ะหัวเน้นๆโอ้โห
อาร์กติก50
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Call of Duty นะน่าจะพอหอมปากหอมคอ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับนะอยากให้มาเล่น Call of ยิงไก่แบบนี้ก็บอกมาได้นะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะผมใช่ไหมก๊อฟ
ครับสวัสดีครับ
โอเคลาก่อนนะผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
Time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold.